สวัสดีครับพบกับผม ทีเจ็ทหรือ T Jetseter อีกตามเคยนะครับกับ Seiya 5นาทีนะครับผมนี่คือ Meiou Hades นะครับผมงานจาก Immortal นะครับผมเป็นงานลิขสิทธิ์นะครับผมได้ลายเส้นด้วยตัวนี้ไปดูกันเลยครับผม โอ้โหนะครับกล่องสวยสมเป็นงานลิขสิทธิ์ นะนี่แค่ด้านหน้านะครับนะเนี่ยอันนี้มีคำเตือนอะไรข้างๆแล้วท่านผู้ชมดูด้านหลังครับโอ้โหนะ ยังสวยนะครับคือแบบว่าเราอยากจะโชว์กล่องมันเลยอ่ะเราอยากโชว์กล่องเลยนี่คือตัวของเขาที่เราจะได้เห็นกันอีกไม่ช้านี้นะครับผมด้านบนนี่จะเขียนว่า Saint Seiya Knight of the Zodiac นะครับผมของลิขสิทธิ์จะมีสติกเกอร์แมวด้วยนะครับนี่ตรงบริเวณนี้นะครับสติกเกอร์แมวนี่จะแบบบ่งบอกถึงแบบอะไรที่มันลิขสิทธิ์ของตัวเอกแอนิเมชันเปิดมาเจออย่างแรกเลยนี่ใบ Certificate นะครับผมนะฮะอันนี้เขาเขียนว่าชิ้นที่ 173 จาก 599 ชิ้นโอ้โหผลิตไม่ถึง 600 ด้วยต้อง 599 เนี่ยนะอันนี้อะไรอ๋อ Electronic Certificate นะครับ Instruction เป็นข้อมูลที่เราสามารถเอาไปการันตีได้ว่าอันนี้คือของแท้ของจริงนะครับเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร Electronic ก็คือเข้าไปอยู่ใน เปิดคอมอะว่างั้นเถอะนะ Electronic ส่วนอันนี้นะครับเป็นใบจริงๆเลยนะครับ นี่ อย่างสวย ชิ้นที่ 173 จาก 599 ชิ้นนะครับ ด้านหลังเป็นกระดาษขาวๆสีเงินเงินสวยงามนะครับ นี่คือฐานนะครับ เราดูง่ายๆแค่นี้เลยแค่นี้ก็อลังการมากแล้ว นี่เห็นไหมมันเป็นลักษณะแบบใสๆอ่ะแล้วก็มีแบบความเงาอยู่ใต้ความใสนี่ทีนึงนะครับเหมือนเขาทำลักษณะจำลองเหมือนเป็นน้ำ นะแล้วก็มีแบบพวกคนตายวิญญาณคนที่ทำบาปทำไม่ดี นะครับปีนขึ้นตัว Hades นะครับอันนี้ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ มี โลโก้ Immortals นะครับแล้วก็ โลโก้ Saint Seiya นะ เนี่ย ถ้าแบบอยู่ในห้องดึกๆคนเดียวก็หลอนนะเนี่ยเป็นแบบวิญญาณคนตายอะอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> มือไขว่คว้าสุดๆเลยนะ ตึง ตึงยังไม่จบครับเพราะว่าคนชั่ว คนทำบาปเยอะเหลือเกินบนโลกมนุษย์เรานะก็เป็นการเปรียบเปรยเฉยๆนะครับว่าคนเหล่านี้ก็ต้องลงไปชดใช้ในนรกใครจะเชื่อไม่เชื่อก็อันนี้อยู่ที่วิจารณญาณตึงญาณครับผมนะของแต่ละคนนะครับ ประมาณนี้นะ โอ้โหท่านผู้ชมครับมือครับมือเอ้ยแขนนะฮะแขนครับแขนโผล่มาแค่นี้ก็เอานะ Immortal งานละเอียดจริงๆนะครับผม เนี่ยแค่มือก็ทำมาให้เราประกอบเล่นนะครับต่อไปครับผมว่าเอาไปที่ตัวเขาเลยดีกว่านะครับ Immortal งานงดงามสวยงามนะครับอ่ะให้ดูกันเพียวๆเลยนะฮะว่าแกะออกมาเนี่ย มันเงาสวยมากเห็นไหม นะแต่ในกล้องเนี่ยจะไม่เห็นฝุ่นนะครับมันจะมีฝุ่นละอองเล็กๆเต็มไปหมดเลยเนี่ยข้างหลัง เห็นไหม ไม่รู้กล้องอันนี้มันเห็นไหมนะเสียบลงไปเลยนะครับมีรูนี่ โอ้โห งามงดงามนะครับนี่โอ้โหเนี่ยดูความเงา ดูความเงาโอ้ยนะ นี่ด้านหลัง เล่นแสงเล่นสีเล่นเงา โอ้โหแบบสมแล้วที่เป็นงานลิขสิทธิ์นะครับ เสียบเข้าไปเลย นะอันนี้ต้องยอมนะครับ นี่ ใบหน้าของท่าน Hades นะครับ เฮ้ย ความหล่อของเขานะครับผมจับผมให้ดูเทพแห่งความตาย ทำไมหน้าตาเหมือนไปแบบ เกาหลีมานะโอเค สวยงามลงตัวนะครับผม ดาบจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ สองฝั่งก็เขียนคล้ายๆกันนะครับมีแกะสลัก เป็นภาษาแบบภาษายมโลกนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ ตึ้งเป็นแม่เหล็กนะ เป็นแม่เหล็กนะคือเราก็ไปแกะแล้วเราก็เสียบมือเขาแล้วก็เอาแม่เหล็กอันนี้ไปจึ๊บอีกทีหนึ่งฐานอะคริลิก ไม่เห็น นี่ฐานอะคริลิกนะครับนี่เขียนว่า Immortal อันนี้เป็นเหรียญนะครับ เหรียญ Hades นะครับ ด้านหลังก็จะเขียนไว้เลยแกะสลักนะครับ ชิ้นที่173จาก599ชิ้นนะครับ เห็นชัดนะ ป้ายชื่อด้านหน้าครับโอ้โหนี่ดูความอลังการ คุณผู้ชมอันนี้เป็นเหมือนแบบเขาอิงจากยมโลกนะครับที่เขาจะต้องเดินผ่านแล้วก็มาตัดสินว่าคุณจะตกไปอยู่นรกขุมไหนนะครับทางเข้าจะเป็นลักษณะแบบนี้ในการ์ตูน Saint Seiya นะครับแล้วเขียนว่า Hades นะครับผมแปะเข้าเลยตรงนี้ เป็นแม่เหล็กดูดโอ้สวยงามยังขาดเกราะตรงบริเวณข้อเท้าไปนะครับนี่ผมตกหล่นไปให้ดูใกล้ๆนะครับน่าจะเป็นอย่างนี้นะก็จะเงาๆหน่อยนะ นี่อันนี้น้ำหนักเบานะครับ อีก2ชิ้นก็จะเป็นอย่างนี้ก็คล้ายๆกันนะ อันนี้ชิ้นเล็กสุด ครับ น่าจะเป็นเกราะตรงบริเวณ แขน อ๋อนี่ไงแม่เหล็กติดครับผมอ้าวโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับผม Meiou Hades นะครับงานจาก Immortal รายละเอียด detail ยิบย่อยทุกอย่างเนี่ย ผมว่ามันลงตัวมากๆผมตัดสินใจไม่ผิดเลยที่ pre ตัวนี้ไปนะครับการจับการสัมผัสอะไรเนี่ยมันเนียนตาไปหมดเลยอะแล้วแบบผมว่างานของ Immortals เนี่ยไว้ใจได้ทุกตัวเลยหน้าสวยไม่สวยไม่รู้นะครับแต่ว่างานดีแล้วก็งานเนี้ยบแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะใส่ใจในความละเอียดในการประกอบว่างั้นเถอะนะเวลาเราประกอบเนี่ยมันรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไปนะครับผมนะฮะเอาละฮะผมขอให้คะแนนเลย Hades ตัวนี้นะครับอยากจะให้10เต็ม10มากนะครับ แต่ก็ มันก็จะเกินไปหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นมาตรฐานที่สูงเกินไปนะฮะ ผมให้ 9.8 แล้วกันนะครับตัวนี้นะครับ นะฮะยังไงก็ขอฝาก Seiya ต่างๆนะครับที่ผม unboxing ไว้นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง TEE BREAK นะครับผมกับรายการ Seiya 5นาทีนะครับยังไงก็วันนี้ก็คงจบการรีวิว Hades แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวผมจะไปซูมให้ดูใกล้ๆความสวยงามของ Hades จาก Immortal กันครับไปดูกันเลย
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.